โอ้เรียกว่าเดินเบียดเดินลุยเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงเลยนะครับดูว่าช่อเพชรเองจังหวะฝีมือความเป็นมวยเหนือกว่าแน่นะครับมีซ้ายหน้าคอยสกัดเอาไว้แต่จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วยมาหนักๆแรงๆเลยนะครับแอปเปิลหมัดจากโมร็อกโกรายนี้นะครับจังหวะต่อยหมัดนี่ถือว่าน่ากลัวแล้วครับ
โอ้กะนับกะน็อกเลยแหละครับ เร่งเครื่องเล่นเกม เหยียบคันเร่งแบบนี้ครับอ้าวแต่แหม คนเร่งครับคนเหยียบคันเร่งครับ แตกซะแล้วครับไม่รู้แหกโค้งตรงไหนครับเดี๋ยวดูครับ พยายามเตะพยายามต่อยเข้าไปครับแอปฮาหมัด วงในก็รัดไว้ก่อนเลยครับ ช่อฟ้าช่อเพชรครับ อ่ากรรมการบอกให้ให้ให้คุณหมอดูแผลดีกว่าครับ ขยับเข้าไปครับ พยายามเตะขวาต่อยขวาเจอแข้งซ้ายครับ <laughs> จะรวบตึงซะหน่อยครับ แขนไม่พาดเชือกอยู่ข้างนึงครับไม่ล้มครับ ช่อเพชร แอปฮาหมัด ขยับโอ้เจอหมัดดักเจอแข้งขวาครับ แต่แกก็พยายามครับแอปฮาหมัดครับ พยายามแบกกำปั้นเข้าหาครับ เวลายังมีครับแต่ถ้าช้าโดนแข้งช้าโดนแข้งอ้าวมีหมัดหนึ่งสองมีลูกเตะเจาะล่างครับ หมัดขวาเจอหมัดบวกสวนคืนมาครับ วงในไม่จับด้วยจักรจี้บอกว่าจักรจี้ครับอยู่ใกล้ๆจักรจี้ผู้ชายเหมือนกันขอนี่ครับต่อยหมัดเตะดีกว่าครับ ขยับเข้าไปแล้วครับแอปฮาหมัด มีไหมหมัดมีไหมไม่มีเจอแข้งครับเอาหนึ่งสองสามแม่ รอให้เตะแล้วต่อยสวนหรือเปล่าครับขยับเข้าไป กระชับพื้นที่แล้วก็พยักหน้าด้วยครับบอกมาอย่าถอยเยอะ เอออย่าถอยเยอะเอาแข้งซ้ายครับ แข้งขวาเตะคืนครับเจอแข้งมาต่อยหมัดหนึ่งสองคืน
นี่ครับ มาพยายามบอกให้ไฟแดงเจ้าช่อเพชรมาอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะครับอืมดู อ่ะ
ปล่อยตัวมายกที่สามนะครับยกสุดท้ายนะครับพยายามจะเบียดจะเร่งแล้วนะครับครับอามัดนะครับขยับเข้าไปมีเตะขาต่อยหมัดโอ้เข้าในนี่ก็โดนช่อเพชรล็อกเอาไว้ก่อนยังต่อยไม่ได้เบียดไม่ได้นะครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้นะครับต้องมีนับมีน็อกให้เห็นแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าไปช่อเพชรเองก็ไม่ประมาทนะครับอาศัยจังหวะฝีมือแล้วก็มีซ้ายหน้านี่คอยโต้ตลอดเอาละครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเสียงเชียร์นี่ก็รออยู่เลยนะครับแอปเปิลหมัดเพียงแต่ว่ายังทำเป้าไม่เจอยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่านั้นแหละครับ
อ่าพยายามจะฮึดขึ้นมาครับ หวังจะพลิกเกมมาครับ เล็งแล้วก็ต่อยครับหมัดของแอปฮาหมัด พลิกเกมได้ไหมครับยกสามยกสุดท้ายนะครับ เปิดหัวปิดท้ายสามยกครับสันมันเมืองของเราครับอ้าวแข้งขวาครับ หมัดพยายามจ้วงไปโอ้หลายต่อหลายหมัดครับ แม่แต่ยังคำเป้าแล้วก็แม่จูเรด้าแบบ แม่นแม่นไม่เจอครับ
แล้วก็ไปทางด้านไหนครับ มุมแดงครับช่อเพชร ศ.ชลอศักดิ์นะครับวันนี้เอาชนะคะแนนแอบฮามัดวอริเออร์อะคาเดมี่นะครับนักชกโมร็อกโกแบบสนุกเลยครับ